สวัสดีครับวันนี้เรามาทำเมนูแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับก็จะได้สะโพกไก่นะครับ เครื่องสมุนไพรต่างๆก็ ตะไคร้นะครับกระเทียมนะครับหัวหอม พริกแห้งแล้วก็พริกสดนะครับใบมะกรูดนะครับ แล้วเราก็มีวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ผัก ใส่ผักอีตู่นะครับหรือใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมนะครับเราปรุงรสแค่น้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ วุ้นเส้นเดี๋ยวเราก็มาแช่เตรียมไว้นะครับเพื่อนำไปใส่กับ แกงไก่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาซอยตะไคร้เตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะนำไปตำอีกทีหนึ่งนะครับ กระเทียมนะครับเราก็นำมาแกะเปลือกทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ หอมแดงนะครับถ้าชิ้นใหญ่ไปเราก็ซอยให้มันเล็กลงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปตำนะครับ เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ตำพอบุบๆนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ พริกนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบนะครับ โขลกไปสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้ว หลังจากนั้นเราใส่ไก่ลงไปนะครับ ตาม ตามด้วยเครื่องที่เราตำไว้นะครับ แล้วก็น้ำล้างครกนะครับใส่ลงไปนะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ สักประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ น้ำปลาสักครึ่งทัพพีนะครับ ชูรสเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมะกรูดใส่ลงไปนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะครับ เราก็คนไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ปิดท้ายด้วย ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะครับ เดี๋ยวเราคนให้ผักสลดก็ใช้ได้นะครับสำหรับเมนูแกงไก่ใส่วุ้นเส้นเรานะครับ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็เสิร์ฟใส่ถ้วย ทานกันเลยครับ เมนูแกงไก่ใส่วุ้นเส้นเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ